ตองเก้าที่ฮอตแม่ล่ะ
กินยาแล้วบ่น้องตองเก้านี่ กินหญ้าหรือยัง
บางเทื่อมันก็กินหญ้าบางเทื่อมันก็กินเฟือง
เอาอายมาบังนะ เอามาบังน้องได้ไดบัดนี้
แม่แม่ดูตัวเป็น
อ้าวลงแม่แล้วอันนี้
แม่ดูตัวเป็น
ฮะ
โอ้ยค่อยว่าเป็นอะไร
ก็แม่หั่นแหละแม่เนาะ
แม่แม่
แม่มันละสูงแท้ๆตัวนี้มันเตี้ยเฮ้ย
แม่
อันนี้เห็นแม่มันละดี อันนี้ดี ดีใจแล้วเห็นแม่แล้ว ไปกินนมเลย กินนมเลยเห็นแม่แล้ว แม่แห้งลงขี้ตุ่มโอบขนาด กินนมกินนมให้แข็งแรง กินนมให้แข็งแรง กินนมให้แข็งแรงเลย เอามากินทั้งท้องทั้งทีทั้งหลังพี่ มากินทั้งหลังพี่ กินนมทั้งหลังพี่ กินนมกินนมกินนม เอารุ่นพี่ก็ดี รุ่นพี่ก็แซงมาแล้วรุ่นพี่ก็ดี เอาแซงมา เอารุ่นพี่ก็ดี เอาย่างก้อนแม่แล้วไป แม่ก้อนลูกแล้วไป กินนมกินนม กินนมกินนมกินนม เอาลูกบอกกินนมสัน ลูกบอกกินนมสัน กินนมกินนม <laughs> หัวไก่เขาอยู่ <laughs> หัวไก่เขาอยู่พ่อป่านนะ เอานำก้นนำก้นแข็งแรงแข็งแรง ไม่แน่พุ่นนะ มันเอาอันคอไปสวนเขาแม่พุ่นนะ มันบ่กินนมมันบ่กินนมซะ
กินนมแม่แล้วแม่เนี่ยมันก็หานมแม่
ทำไมไม่กินนม
อันนี้เป็นน้องอันนี้เป็นอายของ
เป็นอายบ่อันนี้ เอ้ามาสวนแล้ว
ของอีแต
แต่น้องอายก็ไปกินนมแล้วฮะกินนมแทนแล้วจังหน่อย
บ่อายเพราะว่าอายยังบ่มากินนมเลย
เออ
ไอ้มากิน
แต่น้องอายกินนมแทนแล้วฮะ อีกสักหน่อยอ้ายก็กินนมแทนแล้วนี่
อ้ายบ่มักกินนม พี่เพชรไม่ค่อยไปกินน้ำกันเลย มาเร็ว มาแล้วนะ
ตามหลังแม่แล้ว ตามหลังแม่แล้ว มันสิให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ มันฮ้อนมันแดดหลายก็สิเข้าฮ่มกับคนก็ดี
พี่เปรม พี่เปรมปะ เปรม
ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม
บอกว่า
โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ
ห้ามติดโควิดเด็ดขาด
โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ห้ามติดโควิดเด็ดขาด
ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีจ้าทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า